สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะพามาชมมาดูโรคบัวนะคะ วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับโรคที่เกิด มากในหน้าฝนเนาะ หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ สิ่งเราสังเกตว่าจะเกิดมีโรคขึ้นที่บัวของเรา นี่นะคะ นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ใบเขาจะเป็นจุดๆอย่างนี้เต็มเลย ส่วนมากจะเกิดกับบัวฝรั่งนะคะ นี่ ซึ่งสาเหตุก็มาจาก เชื้อราจากน้ำฝนค่ะ ฝนตกติดต่อกันหลายๆวันมักจะเกิดอย่างนี้ วิธีแก้ก็คือเราต้องเด็ดทิ้ง เด็ดใบพวกนี้ทิ้งเลย ไม่ต้องเสียดายนะคะ เด็ดทิ้งไปเลย อย่างนี้ เราจะไม่ปล่อยทิ้งไว้ในอ่างของเรา เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ มันก็จะลุกลามขึ้นเยอะ ไปเยอะลามไปทั้งอ่าง แล้วก็จะส่งผลให้ใบเน่า อ่า น้ำเน่าเสียได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เด็ดเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็จะลามไปหาใบอื่นๆในอ่างของเราด้วย เด็ดออกเลยค่ะ นี่ เป็นอย่างนี้ แล้วพอมีใบเน่าเสียอย่างนี้เกิดขึ้นมาในอ่างก็จะมีหอยด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าหอยตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ มันจะมากิน ใบบัวที่มันเน่าเนาะ สังเกตส่วนมากมันจะอยู่ในอ่างที่มีใบบัวแก่เน่าเสียนะคะ ในใบสดจะไม่ค่อยมีเนาะ เพราะว่าเขาจะมากินนี่แหละค่ะ ใบเน่านี่แหละ เนี่ยเราก็เก็บออกเลย เด็ดออกแค่นี้เลยค่ะ ส่วนวิธีการป้องกันถ้าในหน้าฝนก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อย เพราะว่าพอ อ่าวิธีการป้องกันก็คือเราต้องพอหลังฝนตกอะค่ะ เราต้อง อ่าฉีดสายยางรดตอนเช้าหรือว่าหลังจากฝนตกต้องรดทันที ทีนี้ถ้าเป็นฤดูฝนหน้าฝนอย่างเงี้ยวันหนึ่งมันก็ตกหลายรอบเราก็ป้องกันไม่ได้เนาะ เราก็แก้ไขเอาโดยวิธีการเด็ดนี่แหละค่ะ เด็ดทิ้งเลยต้องขยันเด็ดหน่อยนึง เด็ดจนไม่เหลือใบเน่านะคะ ให้มันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ เหลือแต่ใบสวยๆงามๆของเราเนาะ เพราะว่าใบบัวบัวในบัวเนี่ยจะเป็นไม้ไม้ดอกไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บใบไว้เยอะ เขาก็จะมีดอกให้เราชมสวยๆนะคะ เหมือนอ่างนี้เลยค่ะ ในอ่างนี้ อ่างนี้ก็มีไม่กี่ใบ อันนี้จะเป็นบัวด่างสองสีนะคะ เนี่ยเธอกำลังมีดอกตูมขึ้นมาแล้ว ดอกตูมขึ้นมาเดี๋ยวอีกสักสองวันก็น่าจะบาน นี่ อันนี้เราก็เด็ดออกได้เลยนะ เด็ดออกเลยค่ะ สังเกตว่าในน้ำในอ่างจะมีลักษณะขุ่นนะคะ เนี่ยในหน้าฝนน่ะจะน้ำจะขุ่นแบบนี้เลย เพราะว่าบางทีมันจะมีตัว อ่าพวกสัตว์ลงไปไข่ พวก ลูกอ๊อดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคางคกลงไปเล่นในน้ำ หรือไม่ก็ฝนตกเยอะๆอาจจะทำให้มีน้ำขุ่นอย่างนี้ได้นะคะ นี่เดี๋ยวมาดูตัวอย่างลูกอ๊อดกัน นี่ไง ลอยเต็มน้ำเลยค่ะ นี่ไง อืม ดู พอตัวอ่อนตัวอ่อนเราต้องพยายามตักออกเนาะ เพราะว่าตัวอ่อนของลูกอ๊อดตอนที่มันมีขาแล้วอ่ะ มันจะกินใบบัวอ่อนๆหรือดอกบัว ที่อยู่ในในอ่างของเรานะคะ อันนี้พวกวัชพืชนี่ก็ เก็บทิ้งเลย จะให้ดีน้ำต้องใสแบบนี้เลยค่ะ ใสแจ๋วอย่างนี้เลยค่ะ ต้องดูแลนะ อ่างที่ขุ่นอย่างนี้ถ้าอยากให้ใสแล้วก็เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำหรือไม่ก็ <coughs> คือถ้าเปลี่ยนออกทั้งหมดมันอาจจะลำบากอ่างใหญ่ก็ใช้วิธีการเปิดสายยาง แล้วก็ให้น้ำมันถ่ายเทนะคะ แล้วพอวันถัดมามันก็จะเริ่มดีขึ้นเนาะ ก็จะใสขึ้น นี่ค่ะ ต้องให้ใสแบบนี้เลย แล้วก็ไม่มีพวกลูกอ๊อดอย่างนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ซึ่งวิธีการก็มีเท่านี้ค่ะ ถ้าบัวเราไม่ได้เยอะ เราก็สามารถที่จะดูแลเองได้โดยไม่ต้องใช้พวกสารเคมีใดๆมาฉีดพ่นน่ะนะคะ เดี๋ยวพอผ่านฤดูฝนไปก็จะอาการพวกนี้ก็จะดีขึ้นแล้วค่ะ ถ้าเราไม่เก็บออกมันก็จะส่งผลเสียเนาะ มันก็จะทำให้น้ำเราเสียอ่างไม่ใส น้ำไม่ใสอ่างขุ่นมีตัวสัตว์อะไรลงมาเยอะแยะไปหมดเลย มันก็จะดูไม่งาม แล้วดอกบัวพอน้ำมันไม่ใสแล้วดอกบัวก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเกิดนะคะ พอน้ำขุ่นแสงส่องไม่ถึงโคนเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะได้บัวสวยๆที่เราปลูกเลี้ยงไว้ ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา อัปเดตโรคอื่นๆ แล้วก็วิธีการแก้ไขว่าเราต้องต้องควรทำยังไงกับเขาโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมี หรือว่าจะใช้สารเคมีตัวไหนในบางคนที่มีเยอะๆนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ